สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้นะครับ ผมสิพามาเบิงหน่อกล้วยหอมทองครับ ที่ผมนำมาปลูกไว้ หลังจากหนึ่งเดือนผ่านมาครับ เขาสิเป็นแบบใดครับ มาเบิงกันเลยครับ โอ้ครับเพื่อนๆ เริ่มมีใบออกมาให้เห็นแล้วครับ มีใบมียอดออกมาแบบนี้เนาะครับ อาการแบบนี้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม นอกจาก ที่ผมสินำหน่อกล้วยหอมทองเนาะครับ มาปลูกแล้วครับ ด้านขาเนาะครับ ผมกะแซมไว้กับ ผักอีตู่ครับผมผักอีตู่บ้านเฮาครับ เอาใส่อ่อม ใส่แกงนี่กะแซ่บครับผม เป็นการปลูกแซมข้างนะครับผม ปุ๋ยพืชผักเนาะครับอยู่นำกันครับ หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันครับผม ด้านข้างนี่เนาะครับ ข้างทางขวานี่เนาะครับ ก็จะเป็น ดอกไม้ครับผม หรือว่าจะเป็น ดอกดาวเรืองเนาะครับ ผมก็บ่แน่ใจครับ ถ้าเพื่อนๆรู้จักเนาะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับว่า ดอกไม้นี่ครับ คือ ดอกไม้อิหยังครับผม นี่ครับผม มาเบิงอีกต้นหนึ่งครับผม ต้นนี้ก็ อู้ เริ่มมียอดออกมาเหมือนกันครับ ต้นนี้ก็รอดร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับผม สุดยอดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ